ด่วนตระกูลฮุนประกาศเดือดหลังโดนขู่ตัดไฟตัดเน็ตลั่นเลิกใช้อินเทอร์เน็ตไทยเลิกดูหนังไทยกระทรวงกัมพูชาเด้งรับตัดฉับทันที ครั้งนี้มาพร้อมกันทั้งฮุนมาเนตและฮุนเซนเลยนะครับโดยนายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาหลังจากที่กลับมาจากเยือนฝรั่งเศสก็ได้ประกาศว่าจากการที่ไทยขู่จะตัดไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตที่กัมพูชาใช้บริการอยู่นั้นทางกัมพูชาจะยกเลิกการใช้บริการอินเทอร์เน็ตจากประเทศไทยทันที ส่วนทางด้านไฟฟ้ากระทรวงพลังงานของกัมพูชาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ากัมพูชาไม่ได้ใช้ไฟฟ้าจากไทยซึ่งก็แปลกนะครับเพราะข้อมูลนี้ไม่ตรงกับฝั่งไทยเท่าไหร่นักเนื่องจากเมื่อไปดูก็พบว่ามีหลายพื้นที่ในกัมพูชาที่ติดกับจังหวัดชายแดนของไทยก็ซื้อไฟฟ้าจากไทยนี่แหละครับทำให้นายฮุนมาเนตโพสต์ที่หน้าเพจของตนเองแปลเป็นไทยได้ประมาณว่าล่าสุดมีข้อมูลมากมายที่แพร่กระจายในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับภัยคุกคามของกลุ่มหัวรุนแรงไทยบางกลุ่มที่ขู่จะจัดกระแสไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตไปยังกัมพูชา เพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้าหรือทำให้ฝ่ายไทยตัดสินใจลำบากว่าจะตัดกระแสไฟฟ้าหรือไม่หรือตัดเมื่อใดกัมพูชาจึงตัดสินใจที่จะจัดหากระแสไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตเองโดยไม่ต้องพึ่งพาการซื้อจากประเทศไทยอีกต่อไปและเมื่อเวลาเที่ยงคืนของวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงไปรษณีย์และโทรคมนาคมกัมพูชาได้รายงานให้ทราบว่าตั้งแต่เที่ยงคืนวันนี้เป็นต้นไปบริษัทเครือข่ายใยแก้วนำแสงหรือผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตทั้งหมดในกัมพูชาจะหยุดซื้อแบนด์วิดต์อินเทอร์เน็ตจากประเทศไทยเนื่องจากเรามีความสามารถในการจัดหาบริการอินเทอร์เน็ตที่เพียงพอด้วยตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเหมืองแร่และพลังงานยังได้ยืนยันความสามารถของกัมพูชาในการจัดหาไฟฟ้าที่เพียงพอให้กับกัมพูชาด้วยตัวเองอย่างแน่นอนและนอกเหนือจากกระทรวงทั้งสองข้างต้นแล้วยังได้สั่งให้กระทรวงและสถาบันต่างๆของกัมพูชาทบทวนและเตรียมการล่วงหน้าเพื่อดำเนินการตามมาตรการเพิ่มเติมหากมีภัยคุกคามจากไทยในการตัดกระแสไฟฟ้าหรือปิดกั้นสิ่งอื่นใดอีกในกัมพูชาแต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะครับนายฮุนเซนยังเรียกร้องต่ออีกว่าในเมื่อไทยขู่จะตัดไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตและไทยตัดสินใจปิดพรมแดนฝ่ายเดียวดังนั้นกัมพูชาจึงตัดสินใจเองเกี่ยวกับประเทศไทยด้วยโดยประเด็นที่สมเด็จฮุนเซนขอให้รัฐบาลพิจารณาทันทีคือหยุดออกอากาศละครไทยทางโทรทัศน์นายฮุนเซนกล่าวว่าจะกลัวอะไรกับโดนตัดไฟฟ้าถ้ากัมพูชาไม่ใช้ไฟฟ้าจากไทย จะกลัวอะไรกับโดนตัดอินเทอร์เน็ต ถ้ากัมพูชามีอินเทอร์เน็ตเพียงพอ และหากปัญหาลุกลามมาถึงขนาดนี้ ข้าพเจ้าขอเสนอต่อรัฐบาลว่า นอกจากจะยื่นคำร้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศแล้ว กัมพูชาควรพิจารณาหยุดออกอากาศภาพยนตร์ไทยบนจอโทรทัศน์ของกัมพูชาทั้งหมด และอาจพิจารณาหยุดการนำเข้าสินค้าไทยเข้ามาในกัมพูชาด้วย ส่วนภัยคุกคามจากการขับไล่แรงงานออกจากกัมพูชา นายฮุนเซนกล่าวว่า ไม่ใช่เรื่องที่ต้องกลัว เพราะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับประเทศไทย เพราะบริษัทของไทยขาดแคลนแรงงาน ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยบางส่วนอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ควรทำทันทีคือ หยุดฉายภาพยนตร์ไทยทางโทรทัศน์ของกัมพูชา หลังจากนั้นไม่นาน นายฮุนมาเนตจึงโพสต์เอกสารเป็นจดหมายทางราชการกัมพูชา ประกาศว่าเจ้าของสถานีโทรทัศน์ทุกสถานีโปรดทราบ ตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป สถานีโทรทัศน์กัมพูชาทุกสถานี โปรดงดออกอากาศภาพยนตร์หรือละครไทยทางช่องของตน อย่างไรก็ตาม เมื่อคนไทยทราบข่าวนี้ก็พากันคอมเมนต์ว่า ควรเลิกใส่ชุดไทย เลิกก๊อปเพลงไทยก๊อปละครไทย หนังไทยด้วยซะเลยทีเดียว ซึ่งเมื่อเราลองมาวิเคราะห์กันดูนะครับว่า เมื่อกัมพูชาไม่ใช้ไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตจากไทยจะเกิดผลกระทบอะไรบ้าง อย่างแรกคือ ในเขตจังหวัดของกัมพูชาที่ติดชายแดนไทย จะไม่มีไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตใช้ทันที เพราะมันไม่ได้แปลว่า คิดจะเชื่อมต่อไฟฟ้าหรืออินเทอร์เน็ตก็ปล่อยมาให้ใช้ได้ทันทีนะครับ และถ้าหากจะหวังพึ่งไฟฟ้าจากลาวหรือเวียดนาม ก็อย่าลืมว่าเมื่อปีที่แล้วเวียดนามเพิ่งมีวิกฤตไฟฟ้าไม่พอใช้ จนประชาชนต้องแห่ไปซื้อเครื่องปั่นไฟมาเติมน้ำมันใช้กันเอง เพราะต้องผันไฟฟ้าไปป้อนโรงงานก่อน และวิกฤตนี้ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขมากพอที่จะสามารถส่งไฟฟ้าขายให้ประเทศอื่น ส่วนประเทศลาวถึงแม้ว่าจะมีเขื่อนผลิตไฟฟ้ามากก็จริง แต่คนในประเทศลาวเองยังบ่นกันอยู่แล้วว่า ไฟฟ้าในประเทศแค่ฝนตกก็ดับแล้ว แถมยังราคาแพงอีกด้วย รวมทั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ตนั้นเป็นไปไม่ได้ที่อยู่ๆกัมพูชาจะสามารถลากสายมาทดแทนได้ทัน ดังนั้นผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเลยคือ ประชาชนชาวเขมรที่เคยใช้ไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตจากฝั่งไทย จะต้องขาดแคลนไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตไปสักพักหนึ่ง หลังจากนั้นเมื่อหามาทดแทนและเชื่อมต่อได้แล้ว ก็จะเจอราคาที่แพงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนเรื่องละครไทย หนังไทยอะไรนั่น ทุกวันนี้กัมพูชาแทบจะผลิตละครหรือหนังโดยก๊อปปี้หนังไทยละครไทย แล้วให้นักแสดงใส่ชุดไทยไปเกือบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคนไทยจะคิดว่าเขาจะเลิกเคลม เลิกใส่ชุดไทยก็คงไม่มีทางอย่างแน่นอน ซึ่งก็ต้องจับตาดูกันต่อไปว่า แล้วความขัดแย้งเหล่านี้จะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน อย่างไร เมื่อไหร่ กดติดตามช่องเราไว้ แล้วเราจะตามติดทุกสถานการณ์มารายงานให้ฟัง